เกิดใหม่เป็นนางร้ายตัวแม่ บทที่ 88 ชายผู้นี้สกัดจุดให้เสี่ยวซือสลบ จากนั้นก็มานั่งกินเหล้าพลางส่งเสียงคร่ำครวญในห้องไปเซียงซิ่ว
ผู้หญิงสามารถรักผู้ชายได้พร้อมกันสักกี่คน ข้าทำทุกอย่างเพื่อนาง แต่นางกลับคิดถึงชายอื่น ซ้ำยังบอกว่า ลูกในท้องนางเป็นของชายอื่น
ลั่วอินเจิน ท่านจะมาคร่ำครวญเรื่องพวกนี้กับข้าทำไม แถมยังเลือกเข้ามาในห้องนอนข้าตอนที่หลงเหิงไม่อยู่อีกด้วย
ข้าคิดว่าเจ้าเองก็รู้จักนางดี เจ้าน่าจะรู้ว่านางคิดอะไรอยู่
ไปเซียงซิ่วรู้สึกได้ว่าเขาไม่ได้มุ่งร้าย จึงเบาใจลง นางเดินเข้าไปใกล้เขา ลูบท้องตัวเองเบาๆ แล้วยอมนั่งคุยกับอีกฝ่าย ข้าไม่ได้ใกล้ชิดกับนางเลยสักนิด พวกเจ้าเพิ่งเลิกกันใช่ไหม เจ้าคงเสียใจมากสินะ
เลิกงั้นหรือ
ใช่นะสิ เอ๊ะ หรือพวกเจ้ายังไม่ได้เลิกกัน
ฮ่าฮ่าฮ่าใช่ เลิกกัน ข้าคิดว่างั้นแหละ
เป็นธรรมดาที่คนอกหักมักจะดื่มเหล้า ลั่วอินเจินดื่มจนเมาได้ที่ จากนั้นก็เล่าเรื่องราวความรักความหลังระหว่างตนกับหลินเชียนจือ ไปเซียงซิ่วนั่งฟังอยู่นานจนใกล้จะหมดความอดทนแล้ว นอกห้องหลงเหิงยืนฟังด้วยความกระวนกระวายใจ มือชุ่มไปด้วยเหงื่อ ชายหนุ่มเกรงว่าหากเขาปรากฏตัวขึ้น อาจจะเป็นแรงกระตุ้นให้ลั่วอินเจินทำร้ายไปเซียงซิ่วก็เป็นได้ ตอนนี้นางกำลังท้อง เขาไม่อาจทำตัวหุนหันพลันแล่นได้ เจ้าลั่วอินเจินคงเป็นบ้าไปแล้ว ทำไมต้องมาตีโพยตีพายกินเหล้าเคล้าน้ำตากับเมียข้าด้วย ผ่านไปครู่หนึ่ง เรื่องเล่าพลันหยุดชะงักลง เพราะเจ้าของเสียงเมาหนักจนร่วงลงไปกองกับพื้น หลงเหิงได้โอกาสรีบเข้ามาในห้องทันที เอ่ยถามไปเซียงซิ่วด้วยความเป็นห่วง
เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม
ไปเซียงซิ่วพยักหน้า หลงเหิงจึงหันไปตะโกนสั่งองครักษ์ลับ
มาเอาตัวชายผู้นี้ไปขัง ขอรับ
องครักษ์ลับรับคำสั่งเข้ามาพาตัวลั่วอินเจินออกไป ท่านอ๋องอยู่ด้านนอกตลอดเลยหรือเพคะ ไปเซียงซิ่วถาม
ข้าเป็นห่วงเจ้า ข้ารู้ตั้งแต่เขาบุกเข้ามาแล้ว เสียงซิ่วกำลังจะมีบางอย่างเกิดขึ้น ข้าจะให้องครักษ์ลับคอยคุ้มครองเจ้า เจ้าต้องระมัดระวังตัวให้ดี เข้าใจหรือไม่
หมายความว่าอย่างไรเพคะ ไปเซียงซิ่วรู้สึกได้ว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต้องเป็นเรื่องใหญ่ นางมองหลงเหิงอย่างสงสัย มิน่าระยะหลังมานี้เขาถึงดูมีลับลมคมใน หรือจะเป็นเรื่อง หรือแคว้นศัตรูกำลังกล่าวโทษท่านอ๋องที่สังหารต้วนอินยิง ลางสังหรณ์ของผู้หญิง มักจะแม่นยำเสมอในเรื่องแบบนี้
นั่นไม่ใช่ประเด็น เพราะไม่มีหลักฐานเชื่อมโยงมาถึงข้าได้ เพียงแต่ข้าจะต้องกลับไปสนามรบอีกครั้ง
กลับไปสนามรบ เนื้อเรื่องเปลี่ยนไปอีกแล้ว โครงเรื่องเดิมเขาต้องฆ่าไปเซียงซิ่วก่อนจะไปสนามรบไม่ใช่หรือ แล้วทำไมเขากลับไปเร็วจัง
เจ้าอย่าได้กังวลไปเลย ไม่ใช่เร็วๆนี้หรอก อย่างน้อยก็ไม่ใช่ก่อนที่เจ้าจะคลอดลูกของเรา
ล้อกันเล่นหรือเปล่าเนี่ย นางต้องกลับไปยุคปัจจุบันหลังจากคลอดนะ หากท่านไปรบ แล้วใครจะดูแลลูกล่ะ ในใจของไปเซียงซิ่วเต็มไปด้วยความคิดวุ่นวายสับสน ขณะที่นางกำลังคิดไม่ตกอยู่นั่นเอง ชายหนุ่มก็กอดนางไว้ แล้วเอ่ยปลอบใจ
เจ้าไม่ต้องคิดมากหรอก ไปพักผ่อนเถอะ
เออ ท่านพูดก็พอมั้ง ไม่ต้องกอดหรอก นางได้ยินอีกฝ่ายพูดต่อว่า
เจ้าจะเป็นไรไหม หากพวกเรา
ปะ เป็น ตอนแรกไปเซียงซิ่วคิดจะปฏิเสธ แต่พอนึกได้ว่าเขาต้องกลับไปรบในอีกไม่ช้า ก็ตัดสินใจว่าจะตามใจเขาเสียหน่อย การตามใจของนางทำให้หลงเหิงดีใจจนเลยเถิด เขาทำกับนางราวกับว่าจะไปออกรบวันนี้พรุ่งนี้ หากมองในแง่ดี ตอนนี้เขาก็ไม่ได้รุนแรงกับนางมากนัก ถึงจะอย่างน้อยวันละครั้งก็เถอะ ส่วนลั่วอวิ๋นเจินหลังจากถูกทรมานอยู่ในคุกใต้ดินหลายวัน สุดท้ายก็ถูกปล่อยตัวไป เพราะหลงเหิงไม่อยากสร้างศัตรูเพิ่มด้วยการมีปัญหากับพวกชาวยุทธในยุทธภพ มิฉะนั้นเขาอาจจะต้องเผชิญทั้งศึกภายนอกและศึกภายใน ระยะนี้ฮ่องเต้ให้ความสำคัญกับหลงเหิงมากขึ้น ซึ่งนับว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เพราะหลงเหิงเป็นถึงแม่ทัพใหญ่ที่กำลังจะถูกส่งไปทำสงคราม ถึงหลงเหิงจะเป็นคนที่ลงมือสังหารอ๋องต่างแคว้นจริง แต่เขาก็เป็นเพียงผู้เดียวที่สามารถนำทัพไปจัดการกับกองทัพฝ่ายศัตรูได้ ทว่าเรื่องเร่งด่วนอีกเรื่องในยามนี้ของฮ่องเต้ก็คือแคว้นศัตรูกล้าส่งฝ่ายสอดแนมเข้ามาในแคว้นเขา โชคดีที่พวกมันไม่ได้พุ่งเป้ามาที่วังหลวง เพราะเหล่าเชื้อพระวงศ์ไม่มีใครมีภูมิต้านทานยาพิษเช่นเดียวกับที่หลงเหิงมี ด้วยกลัวว่าฝ่ายสอดแนมจะยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้าย ฮ่องเต้จึงมีคำสั่งให้หลงเหิงควานหาตัวฝ่ายสอดแนมที่แฝงตัวอยู่ในแคว้น โดยเฉพาะในวังหลวงออกมาให้ได้ การกวาดล้างครั้งใหญ่จึงเริ่มต้นขึ้น จนเวลาหลายเดือนผ่านไปเพียงชั่วพริบตาเดียว ตอนนี้ไปเซียงซิ่วท้องโตจนเริ่มเดินอุ้ยอ้าย ฮูหยินผู้เฒ่ามีความสุขอย่างมาก นางหมั่นมาเยี่ยมไปเซียงซิ่วกับลูกในท้องทุกวัน จนหญิงสาวเริ่มอึดอัดใจ แต่ไม่อาจปฏิเสธได้ เพราะไปเซียงซิ่วรู้ดีว่าฮูหยินผู้เฒ่าเฝ้ารอวันที่จะมีหลานมานาน วันนี้เป็นอีกวันที่ฮูหยินผู้เฒ่ามาหา พอคล้อยหลังฮูหยินผู้เฒ่า ไปเซียงซิ่วก็ถอนใจยาว อุ๊ย ไปเซียงซิ่วลูบท้องเบาๆ ช่วงนี้เด็กในท้องซนมาก ชอบเตะนางอยู่เรื่อย หลงเหิงบอกว่าเด็กคนนี้เป็นแม่ทัพโดยสายเลือด แถมยังบอกอีกว่าจะสอนวรยุทธ์ให้ลูกตั้งแต่แรกเกิดเลยด้วยซ้ำ ลูกนางยังไม่ทันคลอด คนเป็นพ่อก็วางแผนทรมานเขาซะแล้ว ไปเซียงซิ่วถอนหายใจอีกครั้ง นางจะทำใจทิ้งพวกเขาทั้งสองไปได้อย่างไร ทุกวันนางได้แต่ครุ่นคิดด้วยความกังวล ลูกของนางจะต้องกำพร้าแม่ตั้งแต่เกิด แล้วเขาจะโดนรังแกไหม เกิดแม่เลี้ยงของเขาเป็นพวกนางมารร้ายจอมบงการล่ะ แล้วแม่เลี้ยงจะป้อนยาพิษให้เขากลายเป็นเด็กพิการหรือเปล่า อีกฝ่ายจะวางแผนฆ่าเขาไหม จะต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแน่
เจ้าคิดอะไรอยู่
สัญญากับหม่อมฉันได้ไหม ว่าท่านอ๋องจะไม่แต่งงานใหม่ ไปเซียงซิ่วเอ่ยด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียด ขณะที่หันไปหาหลงเหิง ชายหนุ่มรู้ได้ว่าคงมีเรื่องรบกวนจิตใจไปเซียงซิ่ว จึงกุมมือนางไว้ แล้วพูดน้ำเสียงหนักแน่นให้นางสบายใจ
แน่นอน ข้าจะไม่แต่งกับหญิงอื่น เจ้าอย่ากังวลใจไปเลย
ท่านอ๋องสัญญาง่ายเกินไป ท่านต้องโกหกข้าแน่ ท่านอ๋องจะแต่งงานใหม่ แล้วหญิงใจร้ายคนนั้นก็จะรังแกลูกของข้าที่เป็นเพียงลูกอนุ ความคิดนี้บั่นทอนจิตใจของไปเซียงซิ่วมาตลอด นางพยายามเก็บเอาไว้ในใจ จนวันนี้ทนไม่ไหว ต้องพูดออกมา หลงเหิงลูบใบหน้าตื่นตระหนกของนางเบาๆ
ไม่มีวันนั้นแน่นอน หากใครกล้าแตะต้องเขา มันต้องเจอกับข้า เจ้าไม่ต้องกังวล ข้าไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายลูกของเราเด็ดขาด
เมื่อได้ยินที่เขาพูด ไปเซียงซิ่วจึงสงบลงได้ แต่อย่างไรในใจก็ยังรู้สึกผิดที่ตัวเองจะกลับบ้านแล้วปล่อยหลงเหิงไว้เพียงลำพัง นางจึงลังเลครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้นว่า หลงเหิง ข้าอนุญาตให้ท่านแต่งงานได้ แต่ขอให้เป็นผู้หญิงที่มีจิตใจดีและอ่อนโยนได้หรือไม่ ขอให้เป็นคนที่จะไม่ทำร้ายลูกของเรา ฝากท่านดูแลเขาด้วย อย่ามัวแต่ทำงานแล้วปล่อยลูกให้คนอื่นเลี้ยง
เซียงซิ่ว เกิดอะไรขึ้นงั้นหรือ
ทำไมถึงฟังเหมือนคำสั่งเสีย หลงเหิงได้ยินก็รู้สึกไม่สบายใจ เขาดึงนางมากอดไว้ แล้วลูบหัวเบาๆ
เจ้าหยุดคิดเรื่องโง่ๆได้แล้ว
ไปเซียงซิ่วพยักหน้า แต่จะให้นางหยุดคิดช่างยากเหลือเกิน หญิงสาวรู้สึกหน่วงๆที่ท้อง จึงลูบเบาๆบ่นพึมพำ เขาซนอีกแล้ว หลงเหิงยื่นมือไปลูบท้องนางอย่างอ่อนโยน จู่ๆหญิงสาวก็สะดุ้งด้วยความเจ็บปวด นางงอตัวร้องโอดโอย
เซียงซิ่ว
เจ็บ เจ็บเพคะ ได้ยินแค่นี้ หลงเหิงก็รีบอุ้มนางขึ้น แล้วพุ่งตัวกลับห้องทันที
ตามหมอตำแยเร็วเข้า อย่ามัวแต่ยืนเฉยอยู่
ถึงเขาจะไม่รู้ว่านางเจ็บท้องเพราะถึงกำหนดคลอดหรือไม่ แต่การตามหมอตำแยน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุด น่าแปลกที่สัญชาตญาณของหลงเหิงแม่นยำมาก หมอตำแยรู้ทันทีว่าไปเซียงซิ่วจะคลอดแล้ว ชั่วพริบตาเดียว ทั่วทั้งจวนก็โกลาหลเป็นการใหญ่ ทั้งฮูหยินผู้เฒ่าและหลงเหิงต่างเหงื่อตกด้วยความร้อนใจ ขณะที่รอคอยอยู่ด้านนอก
อาเหิง เจ้าไม่ต้องกังวล ผู้หญิงทุกคนต้องผ่านขั้นตอนนี้ทั้งนั้น โอ๊ย เจ็บ ผู้หญิงทุกคนเลยหรือ
นั่นเสียงร้องของนางใช่ไหม นางร้องทำไม กลัวงั้นหรือ เวลาคนกำลังจะถูกฆ่าก็ร้องแบบนี้
ใช่แล้ว
ฮูหยินผู้เฒ่าปลอบลูกชาย ก่อนจะเรียกให้เขานั่งลง นางเห็นหลงเหิงยังคงทำหน้านิ่วคิ้วขมวด ดูก็รู้ว่าเขาตื่นตระหนกขนาดไหน ตอนนี้เสียงร้องของไปเซียงซิ่วเงียบไปแล้ว เพราะอาการเจ็บท้องจะมีเป็นระยะ ไม่ได้เจ็บจนทนไม่ไหวตลอดเวลา ทว่าหลงเหิงไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน พอนางเงียบไป เขาก็ผุดลุกขึ้นยืนทันที
เหตุใดนางจึงหยุดร้องไปแล้วล่ะ ส่งใครเข้าไปดูเร็ว
เจ้าคิดว่านางจะเจ็บตลอดเวลาเลยหรือ ถ้าเช่นนั้น ผู้หญิงไม่เจ็บจนตายไปหมดแล้วหรือ เจ้านั่งลงก่อน อย่ากังวลนักเลย
อย่างนั้นหรือ
ใช่นะสิ หลงเหิงนั่งลง ไม่นานก็ต้องสะดุ้งลุกขึ้นมายืนอีกรอบ เมื่อได้ยินเสียงกรีดร้องดังขึ้นอีกครั้ง ตอนนั้นเอง หมอตำแยคนหนึ่งก็วิ่งหน้าตาตื่นออกมาจากห้อง หลงเหิงรีบถามอีกฝ่ายทันควัน
เป็นอย่างไรบ้าง
อนุซิ่วอ่อนเพลียมาก จะต้องให้นางกินโสมสักชิ้นสองชิ้น เพื่อช่วยบำรุงกำลังเจ้าค่ะ
ชิ้นสองชิ้นอะไรกัน ไปเอามาทั้งรากเลยสิ
เจ้าค่ะ โสมทั้งราก นายหญิงไปจะกินไหวได้อย่างไร แต่นางก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากทำตามคำสั่งของท่านอ๋อง ภาพต่อมาในห้องคลอด คือไปเซียงซิ่วที่นอนแทะโสมทั้งราก โอ้โห ท่านอ๋อง ท่านเต็มใจช่วยข้าเหลือเกิน ทว่าการกินโสมถือว่าช่วยเรื่องกำลังได้มากจริงๆ ที่ไปเซียงซิ่วอยากจะติก็แค่เรื่องรสชาติเท่านั้น ไปเซียงซิ่วทนทรมานจากการคลอดลูกตั้งแต่ก่อนเที่ยง พอถึงตอนค่ำนางก็แทบจะหมดแรงแล้ว ขณะที่หญิงสาวเริ่มคิดถึงคำสั่งเสียเพื่อลาตายอยู่นั้น เด็กน้อยที่เป็นสาเหตุของความเจ็บปวดก็คลอดออกมาในที่สุด ยามนี้นางรู้สึกว่าตัวเบาหวิว เหมือนกับวิญญาณจะกลับสู่โลกปัจจุบัน นางรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในรถฉุกเฉิน เพื่อนร่วมงานที่นั่งอยู่ด้านข้าง พยายามอธิบายให้เจ้าหน้าที่กู้ชีพฟังว่าเกิดอะไรขึ้น อะไรกันยะ ฉันไม่ได้เป็นลม เพราะจ้องมือถือซะหน่อย นี่ลูกจ้างมืออาชีพนะ ไม่เคยดูมือถือระหว่างทำงาน เจ้าหน้าที่กู้ชีพยังย้ำอีกว่า
หนุ่มสาวสมัยนี้ มือถือสำคัญกว่าอะไรทั้งหมด สำคัญยิ่งกว่าชีวิตตัวเองเสียอีก
ฉันไม่ได้เป็นลมเพราะจ้องมือถือ เข้าใจไหม อยู่ๆไปเซียงซิ่วก็ตะโกนขึ้นมา ทุกคนตกตะลึงเมื่อได้ยินเสียงร้องของนาง เจ้าหน้าที่กู้ชีพรีบตั้งสติ แล้วเอ่ยขึ้นว่า
คนเจ็บได้สติแล้ว แจ้งโรงพยาบาลให้เตรียมห้องฉุกเฉินด้วย
ทันใดนั้นเสียงร้องของเด็กทารกพลันดังเข้ามาในหัว ราวกับมีมือที่มองไม่เห็นดึงรั้งนางกลับมา
เซียงซิ่ว ตื่น ตื่นเถิด
หลงเหิงรู้สึกว่าร่างทั้งร่างของเขาเย็นยะเยือก ลางสังหรณ์ก่อนหน้ากลายเป็นความจริง ไปเซียงซิ่วหยุดหายใจทันทีที่คลอดทารกออกมา หมอตำแยตกใจแทบสิ้นลม เมื่อครู่ตอนที่รับรู้ว่ามีบางสิ่งผิดปกติในห้อง หลงเหิงก็ไม่สนใจว่าผู้ชายไม่ควรเข้ามาในห้องทำคลอด เขาพุ่งตัวมาอยู่ข้างเตียงไปเซียงซิ่วในชั่วพริบตา นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาได้เห็นนางหรือ หลงเหิงกวาดตามองไปเซียงซิ่วที่นอนอยู่บนเตียง เห็นใบหน้านางซีดเผือดไร้สีเลือด หัวใจของเขาพลันวูบโหวงว่างเปล่า ชายหนุ่มทรุดตัวลงคุกเข่ากับพื้น กุมมือนางไว้ ในใจได้แต่ภาวนา ขอให้ทั้งหมดเป็นเพียงแค่ความฝัน ท่านหมอกำลังฝังเข็มด้วยมือที่สั่นระริก เขารู้ดีว่าถึงทำไปก็ไร้ประโยชน์ นางหมดลมหายใจแล้ว ทันใดนั้น ทารกน้อยก็ร้องไห้จ้าเสียงดังลั่น ทั้งที่ตอนคลอดออกมายังไม่ร้องเลยสักแอะ เสียงร้องของทารกน้อย ราวกับจะกระชากวิญญาณของทุกคนให้กลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง รวมทั้งแม่ของเขาด้วย มือของไปเซียงซิ่วเริ่มขยับ ปลุกให้หลงเหิงตื่นจากภวังค์ เขาลนลานบีบมือนางแน่น
เซียงซิ่ว เซียงซิ่ว เจ้าฟื้นแล้วใช่ไหม
โอ๊ย ใครเอาเข็มมาแทงหม่อมฉัน
ท่านหมอ ดึงเข็มเงินออกเร็ว ขอรับ
ท่านหมอตอบ สั่นสะท้านไปทั่วทั้งตัว ขณะค่อยๆดึงเข็มออกจากร่างนาง เป็นไปได้อย่างไร นางกลับมามีชีวิตทั้งที่หยุดหายใจไปแล้ว เขาไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อนในชีวิต
เสียงซิ่ว เจ้าเจ็บตรงไหนหรือไม่ ท่านหมอตรวจนางด้วย ว่าต้องจัดยาอะไรเป็นพิเศษไหม
หลงเหิงละล่ำละลักถามด้วยความดีใจ ไปเซียงซิ่วเหนื่อยจนแทบขาดใจ ในใจคิดอยู่เพียงอย่างเดียว ลูก หม่อมฉันอยากเห็นลูก ลูกของเราเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเพคะ
ผู้ชาย
หลงเหิงรีบโบกมือ เรียกให้หมอตำแยอุ้มทารกน้อยเข้ามา ไปเซียงซิ่วหันไปมองลูกชาย เด็กน้อยผิวขาวผ่อง ดูบริสุทธิ์เหลือเกิน เขาดูเหมือนผู้เป็นแม่หลายส่วน ในเมื่อไปเซียงซิ่วมีรูปโฉมงดงามเป็นที่เลื่องลือ หากมีลูกชายที่มีหน้าตาแบบเดียวกับนาง ไปเซียงซิ่วได้แต่คร่ำครวญอยู่ในใจเงียบๆ ให้กับอนาคตของสาวน้อยทั้งหลายในเมืองนี้ เราหน้าตาเหมือนกันเหลือเกิน นางผลอยหลับไปหลังจากพูดออกมาได้เพียงประโยคเดียว
เสียงซิ่ว เสียงซิ่ว
หลงเหิงส่งเสียงดังลั่นด้วยความตกใจ คิดว่านางตกอยู่ในอันตรายอีกครั้ง จึงรีบเรียกหมอให้มาจับชีพจร ท่านหมอตรวจชีพจรอย่างละเอียด แล้วหันมารายงานว่า
อนุซิ่วเพียงแค่เหน็ดเหนื่อย แล้วหลับไปเท่านั้น นางไม่เป็นอะไรขอรับ ถ้าเช่นนั้นก็จัดยาบำรุงร่างกายให้นางด้วย
ท่านอ๋อง พวกเราต้องทำความสะอาดให้นายหญิง ท่านออกไปรอข้างนอกก่อนจะดีกว่าไหม
อืม ได้
หลงเหิงรู้ดีว่าหากตัวเองยังดึงดันอยู่ต่อ คงไม่เป็นผลดี เขาจึงเดินออกจากห้องแบบไม่ค่อยเต็มใจ กว่าไปเซียงซิ่วจะฟื้นตัว ก็ใช้เวลาร่วม3 วัน อาหารทุกอย่างสำหรับนางถูกปรุงมาเป็นพิเศษ เมื่อใดก็ตามที่หลงเหิงว่าง เขาก็จะมาอยู่เป็นเพื่อนนางเสมอ ถึงอีกฝ่ายจะไม่ได้พูดอะไรมาก แต่ไปเซียงซิ่วก็รู้สึกได้ว่าเขามีเรื่องกังวลใจ ท่านอ๋องจะต้องไปรบแล้วหรือเพคะ แม้จะไม่ได้ก้าวขาออกจากห้อง แต่นางก็รู้ว่าแคว้นศัตรูกำลังเคลื่อนไหว ดูเหมือนว่าฝ่ายตรงข้ามจะมีคำสั่งยกทัพมาแล้ว นางรู้จากการดูสีหน้าของฮูหยินผู้เฒ่า แล้วจึงสอบถามกับเสี่ยวหัวอีกที หลงเหิงใกล้จะไปออกรบแล้ว ส่วนนางก็ต้องไปจากที่นี่ ช่วงเทศกาลผี นางควรทำอย่างไร หลงเหิงและฮูหยินผู้เฒ่าไม่ได้พูดเรื่องนี้กับนางมาก เพราะไม่อยากให้รู้สึกกังวล เพื่อไม่ให้ทั้งสองเสียความตั้งใจ นางจึงไม่ได้ร้องไห้คร่ำครวญเช่นกัน ทว่าการพยายามทำใจกล้าให้ดูเข้มแข็งกลับไม่สามารถปิดบังสายตาหลงเหิงไปได้ เขาลูบหัวนางพลางตอบว่า
เจ้าไม่ต้องกลัว ข้าจะไม่เป็นไร
ข้าไม่ได้กังวลเรื่องนั้น ท่านเป็นพระเอกย่อมไม่เป็นไรแน่ ไปเซียงซิ่วกังวลเรื่องที่สองพ่อลูกต้องอยู่ด้วยกันเพียงลำพัง โดยไม่มีนางต่างหาก
ข้าให้อนุอีกสองคนออกไปจากจวนแล้ว ต่อจากนี้เจ้าก็ไม่มีเรื่องใดให้ต้องกังวลอีก เป็นเด็กดีแล้วรอข้ากลับบ้าน อีกไม่กี่เดือนข้าก็กลับมาแล้ว หรือหากจะนานที่สุดก็1 ปี
ท่านอ๋อง ท่านคิดว่าตัวเองเป็นเทพงั้นหรือ นี่มันสงครามนะ ไม่ใช่แข่งฟุตบอล จะจบเร็วขนาดนั้นได้ยังไง อย่างน้อยก็ต้อง 2-3 ปีละมั้ง
หากภรรยาของข้าคิดถึงข้ามากจนทนไม่ไหว ข้าก็จะพยายามเร่งให้เร็วขึ้นอีกในฐานะสามี
ไม่เป็นไรเพคะ เท่านี้ก็ถือว่าเร็วแล้ว แม้แต่หลงเหิงแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ยังกลายมาเป็นชายผู้มีห่วงผูกคอ เขาชักจะไม่อยากทิ้งเมียและลูกชายไว้เพียงลำพัง ตอนนี้เขาไม่สงสัยแล้วว่าทำไมพวกทหารที่มีเมียมีลูกถึงมีรอยยิ้มโง่ๆบนใบหน้าเสมอ เวลาจ้องเข้าของที่พบเห็น มันคงเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาหวนคิดถึงความทรงจำอันสวยงามที่มีร่วมกับคนในครอบครัวนั่นเอง หลายวันจากนั้นหลงเหิงก็ยิ่งยุ่งมากขึ้น เพราะว่าทั้งสองก็พยายามใช้เวลาอยู่ด้วยกัน แต่ก็ดูเหมือนว่ามีเวลาเท่าไหร่ก็ไม่พอ ทั้งคู่มีเรื่องให้พูดคุยกันแบบไม่รู้จบ จนไปเซียงซิ่วลืมไปแล้วว่าตัวเองต้องไปจากที่นี่ในไม่ช้า หลงเหิงนำทัพออกเดินทาง ก่อนวันฉลองลูกชายครบเดือนเพียง10 วัน เสียงประทัดดังกึกก้องอยู่ด้านนอก ทว่าไปเซียงซิ่วได้แต่อุ้มลูกชายหลงหลิน แล้วเก็บตัวร้องไห้อยู่ในห้อง ไม่กล้าแม้แต่จะออกไปส่งหลงเหิง ความขมขื่นในใจนั้นช่างหนักหน่วงจนแทบรับไม่ไหว รู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบรัดจนเจ็บปวด ในที่สุดก็ถึงวันฉลองลูกชายครบเดือน แขกเหรื่อมากันมากมายเต็มจวน ถึงนางจะเป็นแม่ แต่ก็มีฐานะเป็นเพียงอนุ จึงไม่เป็นการสมควร หากจะเป็นคนต้อนรับแขกเหรื่อ จึงได้แต่อยู่ในห้อง ไปเซียงซิ่วนั่งจ้องเสี่ยวหัวมาพักใหญ่แล้ว จะยื่นมือไปแตะตัวมันก็ยังไม่กล้า เหลืออีกไม่กี่วันแล้ว นางจะอยู่หรือไปดี ทันใดนั้น เสี่ยวซือก็ถลาเข้ามาในห้อง สีหน้าเบิกบานเต็มที่ อนุซิ่วเจ้าคะ อนุซิ่วเจ้าคะ ข่าวดี ฮ่องเต้มีราชโองการแต่งตั้งนายน้อยให้เป็นทายาทต่อจากท่านอ๋อง ว่ากันว่าท่านอ๋องทูลขอฮ่องเต้ด้วยตัวเองก่อนไปออกรบ ท่านอ๋องรักอ๋องน้อยมากเหลือเกิน ลูกชายอนุได้รับแต่งตั้งให้เป็นทายาทเลยหรอ แสดงว่าต่อไปในอนาคตเขาจะได้เป็นอ๋องใช่ไหม หลงเหิงทำแบบนี้เท่ากับยืนยันว่าเสี่ยวหลินจะได้รับการเลี้ยงดูอย่างดี ราวกับเป็นลูกของเมียเอกงั้นสิ เรื่องนี้ทำให้นางสบายใจขึ้นมาบ้าง แต่ก็ยังไม่อาจทำให้นางตัดใจจากไปได้อยู่ดี อนุซิ่ว ท่านไม่ดีใจหรือเจ้าคะ ข้าดีใจ เสี่ยวซือมองนายหญิงอย่างงุนงง คนดีใจทำไมถึงดูน่าเศร้าเช่นนี้ นางไม่รู้ว่านายหญิงเป็นอะไร สิ่งที่นางรู้คือนายน้อยช่างมีวาสนาเป็นอย่างมาก ถึงจะเกิดจากแม่ที่เป็นเพียงอนุ แต่สถานะก็ไม่ด้อยไปกว่าลูกเมียเอกเลย ยิ่งใกล้เทศกาลผี ไปเซียงซิ่วก็ยิ่งเหม่อลอย ฮูหยินผู้เฒ่าและบรรดาบ่าวรับใช้ พากันคิดว่านางคงจะคิดถึงท่านอ๋อง เพราะตั้งแต่เขาจากไปก็ยังไม่เคยส่งข่าวกลับมาที่จวนเลย ทว่าไปเซียงซิ่วไม่ได้คิดตำหนิเขาในเรื่องนั้น เพราะนางมัวแต่สับสนอยู่กับความคิดว่าควรจะอยู่ต่อหรือกลับไปโลกเดิมดี ขณะที่นางยังคิดไม่ตก เวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆ ในที่สุดก็ถึงวันเทศกาลผี วันเทศกาลผี นางอุ้มกระถางเสี่ยวหัวเข้าไปบอกลาลูกชาย จากนั้นก็เดินไปยังเรือนเหมัน สถานที่แรกที่นางมาถึงภพนี้ และจะเป็นที่ที่จะพานางจากไปด้วย ไปเซียงซิ่วรู้สึกเศร้าใจ เมื่อคิดว่าจะไม่ได้เจอกับหลงเหิง และเสี่ยวหลินอีก แต่หากไม่กลับ นางก็คิดถึงครอบครัวในโลกปัจจุบันมากเช่นกัน หลังจากวางเสี่ยวหัวลงบนโต๊ะ นางก็จ้องมองมันอยู่อย่างนั้น ก่อนจะเอ่ยถามเสียงแผ่วเบา เป็นไปได้ไหม หากข้าอยากจะรู้เรื่องราวในอนาคต เจ้าพอจะทำให้ข้าเห็นได้ไหม ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หากข้ากลับไปโลกปัจจุบัน นายหญิง ข้าจะลองดู ตอนนี้เสี่ยวหัวเติบโตมากแล้ว ด้านบนแตกใบสี่ใบ ทำให้ดูน่ารักพอควร ไปเซียงซิ่วหลับตาลง ในใจหวังเพียงว่าเสี่ยวหัวจะสามารถทำให้นางเห็นอนาคตได้ สุดท้ายนางก็หลับไป แล้วนางก็ฝันเกี่ยวกับเรื่องที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจริงๆ
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ